มีลูกค้าถามว่า กล่องละจักบาทสาวแหล่เลยบอกว่า 250 บาท มี 10 ซองอยู่ข้างในเนาะเพิ่นว่าโอ้คือขายแพงแท้250 บาท
อ่ะก็สั่นก็สิซื้อว่าสั่นจักสองกล่องเนาะสองกล่อง500บัดทีนี้เพิ่นเลยว่า บ่เป็นหยัง500น่ะเพิ่นสิซอยว่าสั่นสิซอยซื้อเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบุญหลายกว่านี้ว่าสั่น นี่สาวแหล่ขายของเด้จ้ะ เพราะว่าสาวแหล่บ่แม่นขอทานเนาะพี่น้องแต่เราขายสินค้าเพื่อแลกกับเงิน มาเจียวจาใน เยียวยาในครอบครัวแล้วก็ลูกอยู่ไทยเนาะจ้ะ
Den er veldig liten.
Den er veldig liten en her, ser den.
Kan ta den senere. Se, der er det noen. Vi kan ta den.
สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะมื้อนี้สาวแหล่สิพาพี่น้องไปเลาะป่านะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกหลายวันเราก็เลยจะไปดูว่าลูกบลูเบอร์รี่นะเขาสีเสียว่าจ้ะพี่น้องเขาจะเน่าเขาจะอะไรหรือเปล่าเนาะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเขากำลังจับลูกจับดอกแล้วฝนตกลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะ แล้วลมแห้งน้ำเขาอาจจะโลนถิ่มจะเสียหรือว่าเขาอาจจะเน่าเนาะเพราะว่าแดดไม่ค่อยออกนะจ๊ะพี่น้อง แต่ก่อนที่จะไปนะ <laughs> ขายของจากบาทกันพี่น้อง เซรั่ม 24K มีตัวแทนจำหน่ายแล้วนะคะ สามารถติดต่อได้ที่พี่โอปอนนะคะ กรุงเทพเนาะแล้วก็ลิปเซรั่ม 24K นั่นคือ 399 บาทนะคะ ส่วนลิปนั้นแท่งนั้น 100 บาทนะจ๊ะพี่น้อง น่ะหน้าเขาก็เริ่มตึงแล้ว แต่ว่าเขาก็สิบ่ตึงบ่ซอย อีหยังได้หลายดอกเพราะว่ามันก็จะ ขึ้นอยู่ตามวัยเนาะพี่น้องเฒ่าไปแก่ไปนะอายุเยอะมันก็จะมีรอยตีนกาตีนไก่แต่ว่า ถึงเขาจะไม่ได้ช่วยให้เยอะ แต่เขาก็ช่วยในการ ต่อต้านริ้วรอยอยู่ช่วยในการชะลอวัยผู้ใดสนใจหรือว่าอยากซื้อนำสาวแหล่โดยตรงก็ทักแชท add ไลน์มาเด้อจ้ะพี่น้อง หรือว่า จะสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายก็ได้เดี๋ยวสาวแหล่จะปักไว้ใต้ คอมเมนต์นะคะ เซรั่ม 24K ต่อต้านริ้วรอย ช่วยชะลอวัย หน้ากระจ่างใส ส่วนลิปสติกเยลลี่ ดอกกุหลาบกลิ่นหอมดอกกุหลาบมีดอกกุหลาบอยู่ข้างใน ไปพี่น้องเฮา เข้าป่า สวัสดีค่ะ เอากระปุกวางไว้ก่อนลูก มื้อนี้อีหลาสิไปไส อ๋อ Gå i skogen มื้อนี้นางบอกว่านางสิไปป่า ไปเก็บอิหยังลูกเก็บหมากสตรอเบอรี่ป่าบ่ จ้าตัว น้าเบิ่งดูน้องหลับบ่ ฮะ Han sover? เนสหลับ
แล้วมื้อวานนี้เนาะจ้ะพี่น้อง มีลูกค้าทักมาหาสาวแหล่เนาะ แอดไลน์มาหาสาวแหล่ว่าอยากได้กาแฟคุมหิว เพิ่นเลยถามว่ากล่องละจักบาท สาวแหล่เลยบอกว่า 250 บาท มี 10 ซองอยู่ข้างในเนาะ บัดละสาวเพิ่นก็เลยถามว่ามีส่วนผสมหยังแหน่ สาวแหล่ก็บอกไปแล้วว่ามีวิตามิน B6 B12 แล้วก็มีโสมถั่งเช่ากระบองเพชรเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่า โอ้ คือขายแพงแท้ 250 บาท คันว่าแพงก็บ่ต้องซื้อเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าสาวแหล่บ่ บ่แม่นว่าสาวแหล่น่ะบ่แคร์ลูกค้า สาวแหล่แคร์อยู่ แต่ว่าคันว่า 250 บาท 10 ซองว่าแพง ก็ให้ไปซื้อซองธรรมดา ซองละ 6 บาท 7 บาท อยู่บ้านเฮากินเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่านี่มันเป็นกาแฟคุมหิว อิ่มไว แล้วก็มีสารสกัดจากโสม แล้วก็วิตามินเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้ออยู่ร้านค้าน่ะ ซองละบ่กี่บาทเองว่าซั่น ซองละ 6 บาท 7 บาทหนึ่ง อันนั้นมันกาแฟธรรมดาจ้ะ มันบ่แม่นกาแฟเพื่อสุขภาพ คือจั่งของสาวแหล่เฮ็ดเนาะ ถ้าเกิดว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อนะคะ สาวแหล่ไม่ได้บังคับเนาะ บ่ได้บังคับให้ซื้อเด้อจ้ะ คือให้ซื้อด้วยความสมัครใจ มันจะได้กินแซ่บ <laughs> ผู้ขายก็สิได้ขายนั่นแบบมีความสุข คนกินก็สิได้แบบกินแบบมีความสุขเนาะ คันว่าแพงก็บ่ต้องซื้อเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> คันว่าเว้าจั่งซี้ว่าอยากขายบ่สาวแหล่ อยากขายอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าขายให้แล้ว แต่ลูกค้าบอกว่ามันแพง ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไม่ต้องซื้อเนาะ เราไม่ได้บังคับ เราอยากให้ซื้อด้วยความสมัครใจ ให้ไปซื้อกาแฟธรรมดากินเอา หลังจากนั้นก็ให้ไปซื้อโสมหรือถั่งเช่า หรือว่าวิตามิน B6 B12 กินเพิ่มเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าในกาแฟของสาวแหล่นะ เขาจะมีวิตามินพร้อมอยู่ข้างในนั้นด้วย พร้อมกับกาแฟเนาะ มันก็เลยราคานี่แหละจ้ะพี่น้อง ต้นทุนเฮามามันก็แพงอยู่แล้ว สั่งเขาเจ้าผลิตอะ ไม่ใช่ว่าสั่งเขาผลิตกล่องละ 10 บาท 20 บาทเนาะ ต้นทุนมันแพง แถมเฮาบอกราคาบอกอีหยังแล้ว ส่วนผสม มีสารหยังแหน่ มีวิตามินหยังแหน่ ยังว่าเฮาขายแพงแล้วว่า ถ้าเกิดว่าขายแพงขนาดนี้น่ะ จะมีใครซื้อหรือเปล่า เว้าตรงๆ แล้วจ้ะ ก็มีคนซื้ออยู่เนาะ ก็มีลูกค้าซื้อแล้วก็ โอ้ มีลูกค้าซื้อแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายด้วยเนาะ เพราะว่าเฮากินในหนึ่งซองนั่นแล้วเฮาได้ทั้งวิตามินได้ทั้งโสมได้ทั้งถั่งเช่า เฮาบ่ต้องได้ทั้งกาแฟเฮาบ่ต้องไปหาซื้อวิตามินมากินเพิ่มเติมเสริมอีก มื้อเช้านี่ฝนตกรินนะจ๊ะพี่น้องมื้อเช้านี่ฝนตกรินเนาะพอเวลา จะออกมาป่าแล้วแดดออกดีคักจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหมากบลูเบอร์รี่ว่าเขาจะเป็นจั่งใดแหน่แต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยเขาก็ยังครึ้มมาอีกเลยเด้พี่น้อง คือก็จะไม่ได้อยู่ในป่านานเนาะพาน้องเอลิน่าเก็บสตรอเบอรี่ป่าเสร็จ แล้วก็ดูบลูเบอรี่เสร็จก็จะรีบกลับบ้านเนาะย่านฝนตกค่ำก่อนพี่น้อง
แล้วก็ลูกค้าเนาะพี่น้องพอได้ยินสาวแหล่บอกว่าสรรพคุณเนี่ยมีหยังแหน่แล้ว ซื้อคือเก่าเด้พี่น้อง <laughs> ซื้อคือเก่าเพิ่นว่าเอ้าคันซั้นก็บ่เป็นหยังดอกคัน250ก็สิซื้อเพราะว่ามันก็สาวแหล่ก็ส่งไปเบิ่งนำเนาะพี่น้องว่ากาแฟของสาวแหล่น่ะไม่ใช่ว่าเขาจะช่วยเฉพาะคุมหิวอิ่มไวเนาะเขาช่วยได้หลายอย่างบ่ว่าจะ หลายอย่างน่ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นเลยบอกว่าอ้าวคันซั้นก็สิซื้อว่าซั่นจักสองกล่องเนาะสองกล่อง500ทีนี้เพิ่นเลยว่า บ่เป็นหยัง500น่ะเพิ่นสิซอยว่าซั่นสิซอยซื้อเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบุญหลายกว่านี้ว่าซั่นสาวแหล่ก็เลยว่า เอ้า นี่สาวแหล่ขายของเด้จ้ะบ่แม่นว่า ขอทานเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าเปิดรับบริจาคหรือหยังเพราะว่าเพิ่นบอกเว้าคล้ายๆว่า500นี่สิ คล้ายๆว่าเฮ็ดบุญให้สาวแหล่จั่งซี้นะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายกว่านี้สาวแหล่ว่าเอ้าคันสิว่าจั่งซี้สาวแหล่ก็สิบ่ขายให้เพราะว่าสาวแหล่บ่ได้ขอทานแต่เอาสินค้ามาขายเพื่อแลกกับเงินเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าเราสิเปิดรับบริจาคหรือว่า ขอทาน <laughs> เพิ่นเลยบอกว่าคันซั้นก็ขอโทษสาวแหล่ที่เว้าไปจั่งซั้นเพราะว่าเพิ่นคิดว่า ซื้อกาแฟนำสาวแหล่500น่ะคล้ายๆว่า บริจาคจั่งซี้นะเพิ่นว่าจั่งซี้เพราะว่าเพิ่นเคยบริจาคหลาย หลายจั่งซี้หลายกว่า500สาวแหล่เลยว่าคันสิเว้าจั่งซี้สาวแหล่ก็สิขอโทษหลายๆเด้อสาวแหล่ก็สิบ่สามารถส่งกาแฟไปให้ เพราะว่าสาวแหล่บ่แม่นขอทานเนาะพี่น้องแต่เราขายสินค้าเพื่อแลกกับเงิน มาเจียวจาใน เยียวยาในครอบครัวแล้วก็ลูกอยู่ไทยเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดก็สนใจกาแฟหรือว่าสินค้าชนิดใดก็สามารถทักแชท add ไลน์มาได้เด้อจ้ะพี่น้องหรือว่าสั่งซื้อใน ตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะคะ เซรั่มใช้ดี <laughs> บอกโฆษณาอีกแล้วมันใช้ดีอีหลีพี่น้องหน้าเฮาก็ตึงนำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ่แม่นว่าเขา ช่วยเฉพาะต่อต้านริ้วรอยให้ชะลอวัยเนาะพี่น้องเขาก็สิเฮ็ดให้ผิวหน้าเฮากระจ่างใสแล้วก็ตึงนำหน้าตึงนำเพราะตอนนี้ตามที่สาวแหล่เคยพูดหลายๆคลิปเนาะว่าตอนนี้ใช้เฉพาะเซรั่ม 24K เนาะพี่น้องเพราะว่าอยากเอา ตีนกาตีนไก่ตีนแกะตีน ทุก ตีนอีหยังแหละพี่น้องเอาออกจากหน้าเนาะถึงเขาจะไม่ได้ช่วยให้ออกหมดแต่ว่ามันก็ยังช่วย เบาบางได้อยู่เนาะพี่น้องคันเว้าไทยแหละจั่งซี้แหละ สาวแหล่เลยย่างเลาะเบิ่งเห็ดนำพี่น้องเห็ดทันได้ขึ้นอยู่เด้ เพราะว่ามันสิมักขึ้นอยู่ข้างสองทางจั่งซี้เนาะ เห็ดทันได้ขึ้นเลยเดือนหน้าพู้นล่ะจ้าเห็ดค่อยสิขึ้นซะโอ้ยสาวแหล่เลยอยากเข้าป่าซุมื้ออยากเก็บเห็ดเก็บหมากไม้แล้ว บ่เป็นตาอยู่ <laughs> อยากหาเก็บนั่นเก็บนี่ เข้าป่าเข้าดงไป นั่งแต่อยู่บ้านเลยก็ เซ็งเนาะพี่น้อง สตรอเบอรี่กำลังสุกจ้ะ
Den er veldig liten, eller?
Den er veldig liten Ena, se den.
Kan ta den senere. Se, der er det noen. Så den kan vente litt, den.
อันเนี้ย
Den er ikke ferdig, så vi må vente litt.
Hei!
Kan ta den neste gang. Så vi kjører litt mer og finner flere. Kan sette på lokket, så vi finner flere.
อ่ะเอลิน่าคอม มองนี่มันหน่วยน้อยจ้ะพี่น้อง มองนี่มันลูกเล็กเนาะเดี๋ยวไปหาที่ใหม่ที่มันลูกใหญ่กว่านี้เนาะ แต่ว่าเขาก็เริ่มสุกแล้วจ้ะ วันนี้วีด้าเป็นมือกล้องให้ <laughs> โอเคทักทักวีด้า ต้องเปลี่ยนกันอุ้มนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าน้อง 7-8 โลแล้ว เอลิน่าทาแม่ก่อน
Elina, du må vente, pappa. Det kan komme bil.
โอ้ย ดากแม่
Pappa, jeg så.
ไปเที่ยวป่ากลับมาแล้วจ้า ค่ำจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะหมากบลูเบอร์รี่แต่ว่าเขาเป็นลูก ใหญ่นิดนึงแล้วนะคะ คือว่าเขาบ่เน่าบ่เสียแล้วเนาะพี่น้องเป็นลูกกำลังจับลูกสีเขียวอยู่ อีกประมาณเดือนก็กว่าจ้ะพี่น้องก็จะได้ไปเก็บแล้วเนาะก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายสิฟ้าวเฮ็ดแนวอยากแนวกินกันพี่น้องเพราะว่า 5 โมงเย็นแล้วเนาะ